สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการรักเมืองไทยนะครับรักเมืองไทย เป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิรักเมืองไทยกับ True Corporation กลับมาพบ กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ทุกๆวันอังคารครับเวลาทุ่มนิดๆเรามาเจอกันกับเรื่องราวที่มีสาระมีประโยชน์ แล้วก็หลายเรื่องก็ชวนให้นึกถึง เรื่องราวในอดีต เมื่อพูดถึงอดีตแล้วคน รุ่น ผมนะครับแล้วก็หลังผม ย่อมรู้จัก หนังสือเล่มหนึ่งเป็นอย่างดีครับ นิตยสารต่วยตูน นะครับซึ่ง ผมเข้าใจดีว่าขณะนี้แฟนๆต่วยตูนหลายท่านเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ออกจากบ้าน โดยไม่จำเป็น แล้วก็ถึงออกจากบ้านก็ไม่ได้ เห็น หนังสือเล่มนี้บ่อยนักเพราะว่าปัจจุบันนี้ อย่างที่ทราบแผงหนังสือหายาก ก็อาจจะสงสัยว่าต่วยตูน ขวัญใจนักอ่านในอดีตยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่แล้ว ยังมีอะไรน่าสนใจไหมวันนี้เราจะมาคุยกันครับ พักสักครู่หนึ่ง
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ครับรายการรักเมืองไทย ยินดีต้อนรับ ท่านบรรณาธิการของ ต่วยตูนครับคุณประลองพลเพียงบางอย่างสวัสดีครับคุณประลองพลครับ
สวัสดีครับคุณอาบัญชรสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ คุณประลองพลหรือที่เราเรียกกัน ในในหมู่แวดวงคนใกล้ชิดคือคุณเก่ง ก็เคยมาเจอท่านผู้ชมแต่นานแล้ว แต่ว่า นักเขียนในทีมต่วยตูนก็จะแวะเวียนมา สนทนามาเล่าเรื่องราว ให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังมา เป็นระยะระยะ วันนี้ถึงจังหวะดีนะครับที่ บก.เก่งนะครับหรือคุณประลองพล ของพวกเราชาวต่วยตูนได้กลับมา พบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้นี้ผมเกริ่นไปว่า แฟนคลับเก่าแก่รุ่นผมหรือใกล้เคียงเนี่ยเดี๋ยวนี้หลายท่านไม่ก็ออกจากบ้าน ออกจากบ้านไปก็อาจจะ ไม่ได้มีเวลาที่จะไปเดินเตร็ดเตร่มากมายนัก ก็อาจจะมีคำถามอยู่ในใจ ยกเว้นท่านที่เป็นสมาชิกนะครับว่าต่วยตูน ยังหาอ่านได้ไหม รบกวนท่าน บก.คุณเก่งช่วย confirm หน่อยครับว่า ยังมีอยู่เชิญครับ
ครับผมต่วยตูนเราก็ยังผลิตนิตยสารออกมาอย่างต่อเนื่องทุกๆเดือนนะครับมีทั้งต่วยตูน Pocket Magazine แล้วก็นิตยสารต่วยตูนพิเศษเพียงแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยร้านหนังสือมีน้อยลง ครับแล้วก็ร้านหนังสือบางแห่งเนี่ยเอ่อเขาก็อาจจะ ลดพื้นที่ของเขาไปไปขายสินค้าประเภทอื่นบ้างบางร้านก็เปิดเป็นร้านขายกาแฟบ้าง gift shop บ้างดังนั้นอัตราส่วนของหนังสือในแต่ละร้านบางครั้งก็ลดน้อยถอยลงไปทำให้บางท่านพอไปที่ร้านเอ๊ะไม่เห็นนิตยสารต่วยตูนก็คิดว่าเอ้ยยังอยู่หรือเปล่าจริงๆแล้วเรายังอยู่ตลอดนะครับเพียงแต่ว่าเอ่อหลักๆแล้วในปัจจุบันเนี่ย นักอ่านมักจะติดต่อมาสั่งซื้อโดยตรงที่บริษัทหรือบางทีก็ใช้วิธีการสมัครสมาชิกครับเป็นรายปีซึ่งก็จะทำให้
อืม
ได้รับหนังสือโดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการเดินทางมันก็ ต้องผจญกับ ภาวะการจราจรบ้างภาวะ มลพิษทางอากาศบ้างซึ่งผู้อ่านของเราโดยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าต่วยตูน Pocket Magazine นะครับก็จะเป็นรุ่นอาวุโส บางท่านก็คิดว่าเออรอรับหนังสืออยู่บ้านน่าจะสะดวกกว่าก็เลยเน้นการสมัครสมาชิกครับ
อืม ก็นี่เป็นข่าวคราวที่ต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าปัจจุบันนี้ หนังสือหลายเล่ม นิตยสารหลายฉบับก็หันไป ใช้ประโยชน์ของสื่อออนไลน์ ต่วยตูนเรามีความคิดที่จะใช้ประโยชน์จากสื่อออนไลน์ยังไงบ้างไหมครับ
ครับปัจจุบันนี้ต่วยตูนเราก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็คือแฟนเพจ ต่วยตูน Pocket Magazine แฟนเพจต่วยตูนพิเศษรวมถึงต่วยตูน Pocket Pocket Magazine เนี่ยก็จะมีขายในรูปแบบ e-book อยู่ที่แอปพลิเคชัน เมป ด้วยครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับ นักอ่าน e-book โดยตรงซึ่งก็เป็นข้อดีสำหรับ ท่านที่บางทีอยู่ในพื้นที่ห่างไกลไปร้านหนังสือไม่สะดวกหรือแม้แต่ท่านที่อยู่ต่างประเทศ ซึ่งการส่งหนังสือไปต่างประเทศเนี่ย
อืม
ค่าส่งค่อนข้างแพงดังนั้นนักอ่านไทยที่อยู่ในต่างแดนก็จะเน้นการอ่านผ่าน
ครับ
อีบุ๊กกันเยอะครับ
ครับ กระแสท่านผู้อ่านผ่านทางสื่อออนไลน์ยุคใหม่เหมารวมกันไปเลยทุก ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะมีแนวโน้มเป็นยังไงครับ
ก็ในยุคต่อไปเนี่ยนะครับหนังสือออนไลน์ก็จะได้ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น โดยเฉพาะ หนังสือจำพวกนวนิยายเนี่ยปัจจุบันได้รับความนิยมสูงมากเพียงแต่ว่า
อืมอืม
สำหรับต่วยตูน Pocket Magazine ของเราเนี่ยเนื่องจากว่าท่านผู้อ่านส่วนใหญ่เป็นรุ่นอาวุโสท่านก็ยังชอบสัมผัสของการอ่านหนังสือกระดาษกันอยู่หรือบางท่านก็
ครับ อืม
ด้วยสุขภาพสายตาเนี่ยการที่จะจ้องจอนานๆบางทีก็อาจจะไม่ค่อยสบายตานักท่านก็ยังชอบอ่านหนังสือกระดาษกันอยู่ดังนั้นเราก็เลย
ครับ
ยังเน้นการผลิตหนังสือกระดาษเป็นหลักโดยที่ตัวหนังสือของเราเนี่ยเราก็จะเลือกขนาดที่
อืม
กำลังพอดีกับสายตาผู้อาวุโส
อืม ครับ
แล้วก็
ครับ
คนทั่วไปก็ไม่รู้สึกว่าตัวใหญ่จนเกินไปเพราะหนังสือบางเล่มเนี่ยถ้าทำตัวใหญ่มากเกินไปหนังสือก็
อืม
อาจจะอ่านยากสำหรับ คนที่เป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มเขารู้สึกว่ามันมันมันใหญ่เกินไปแต่ว่าเราเนี่ยได้เลือกขนาดที่กำลังเหมาะกับคนทุกวัยแต่ว่าเน้นไปที่ท่านผู้อาวุโสเป็นหลักครับ
อืม ครับ ปัจจุบันนี้แหล่งที่พอจะ เดินหาหนังสือได้ก็คือ bookstore ที่ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะเดี๋ยวนี้ เอ่ยนามอย่างร้าน นายอิน บี ทู เอส มีอยู่ใช่ไหมครับผมเห็นอยู่ ช่วยแนะนำหน่อยครับ
ยังมีอยู่ครับ
ครับ
ก็ถ้าร้านหนังสือหลักนะครับที่เป็นร้านขนาดใหญ่มีมีสาขามากๆอย่างจำพวก ซี เอ็ด ไนน์ เอ็น บี ทู เอส เหล่านี้ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะมีต่วยตูนวางจำหน่ายนะครับเว้นแต่ว่าบางสาขาเนี่ยถ้าในบางพื้นที่
อืม
ก็ อาจจะไปไม่ทั่วถึงเพราะว่าปัญหาหลักเนี่ยในยุคปัจจุบัน ปัญหาหลักไม่ได้เกิดจากร้านหนังสือหรือสำนักพิมพ์แต่เกิดจากความยากลำบากในการทำงานของสายส่งหนังสือ
อืม
เพราะว่า สายส่งหนังสือเนี่ยคือผู้ที่ คอยจัดส่งหนังสือจากสำนักพิมพ์ไปยัง ร้านหนังสือต่างๆทั่วประเทศ
ครับครับ
ซึ่งเป็นเอ่อเป็น หน่วยงานอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับซึ่งบางทีผู้อ่านไม่รู้หรอกว่ามีมี
อืม
บริษัทสายส่งหนังสือด้วยแต่ทีนี้ ในปัจจุบันในเมื่อนิตยสาร
ครับ
มันมีน้อยลง การที่สายส่งหนังสือจะไปให้ทั่วถึงทุกคนทุกแห่งเนี่ยบางทีมันก็เป็นภาระที่เขาต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงแต่ว่ามีหนังสือให้เขาไปส่งนิดเดียวเองไม่เหมือนสมัยก่อนที่เรามีนิตยสารเป็นแบบหลายร้อยปก
ครับ อืม ครับ
ทั่วทั่วประเทศนะครับทุกๆสำนักพิมพ์ปัจจุบันถ้าอย่างที่ทราบการไปตามแผงหนังสือเนี่ยเหลือนิตยสารอยู่ไม่กี่ปกดังนั้นบางครั้งการที่เขาจะวิ่งไปให้ทั่วประเทศมันก็เลยลำบากเขานิดนึงซึ่งอันนี้ก็เป็นที่เห็นใจด้วยกันทุกฝ่ายนะครับ
อืม ครับครับ
ซึ่งผู้อ่าน ก็เลยต้องใช้วิธีว่าอาจจะต้องเน้นช่องทางการสั่งซื้อโดยตรงหรือว่าสั่งซื้อออนไลน์หรือบางทีบางร้านหนังสือเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีสอบถามกับพนักงานว่าเอออยากอ่านหนังสือเล่มนี้นะช่วยสั่งมาให้หน่อยได้ไหมอย่างนี้ครับ
ครับ อืมอืมอืม ครับนี่ก็เป็น ภาพปัจจุบันของ ผู้ที่ชื่นชอบ หนังสือกระดาษนะครับแต่ว่าโดยเฉพาะผู้อาวุโสอย่างรุ่นผมเนี่ยคงต้องทำใจยอมรับความเปลี่ยนแปลงของโลก แต่อย่างไรก็ตามครับฟังจากบก.เก่งแล้วเนี่ยก็ยังมีช่องทางให้เลือกถ้าไปศูนย์การค้านะครับร้านหนังสือใหญ่ๆก็ยังมีวางขาย นะครับหรือ ถ้าเป็นศูนย์การค้ามีร้านหนังสือที่ไปเป็นประจำก็อาจจะสั่งได้ แต่ที่สะดวกที่สุดนะครับ สำหรับคนที่ยังชื่นชมกับหนังสือเป็นเล่มก็คือการสมัครเป็นสมาชิก นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้น ข้างล่าง ข้างจอข้างล่างจอนะครับว่าจะติดต่อได้อย่างไร แล้วก็ถ้าทำใจสักนิดให้ลูกให้หลานสอนก็ได้เดี๋ยวนี้สะดวกมากหาทาง เข้าอ่านทาง อีบุ๊กก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเอาละครับนี่ก็คือคำแนะนำสำหรับแฟนรุ่นเก่าแก่ ซึ่งยังมีอยู่ไม่น้อยทีเดียวในโลกนักอ่าน คราวนี้ย้อนกลับมาว่า มีสองเล่มอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วก็ยังมีหนังสือผมอาจจะเรียกว่าหนังสือเฉพาะกิจอีกซึ่งวันนี้บก.เก่งจะมีก็จะมีมาแนะนำเราเริ่มจาก ต่วยตูน Pocket Magazine ซึ่งเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตา เห็นปกปั๊บนี่ก็รู้ทันทีสำหรับนักอ่านที่เป็นแฟน ฉบับเดือนใหม่ นะฮะที่คุยกันของเดือนพฤษภาเนี่ยดูเหมือนจะปกยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นก็ขอโชว์ปกเดือนเมษายนซึ่งตอนนี้วางขายอยู่นะครับเดี๋ยวทีมงานช่วยขึ้นปกด้วยบคช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าต่วยตูนแมกกาซีนฉบับที่วางอยู่ปัจจุบันเนี่ยฉบับเดือนเมษายนเนี่ยนะฮะมีนักเขียนท่านใดมีคอลัมน์ใด ที่น่าสนใจอยากจะยกมาเล่าเป็นพิเศษนะเอาเล่มนี้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันสำหรับ เทปหน้าที่จะพูดถึงต่วยตูนพิเศษเชิญครับ
ครับ ก็ถ้าต่วยตูนเอ่อ Pocket Magazine ฉบับเมษายนเนี่ยนะครับ เอ่อผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพกว้างๆว่าในหนึ่งเล่มของเรามีอะไรบ้าง อย่างเช่นเล่มเมษาเนี้ยมีคอลัมน์ที่น่าสนใจก็อย่างเช่นเอ่อคอลัมน์ ของคุณสมพรถาปนาชัย ซึ่ง ท่านได้เขียนเรื่องรู้ทัน เอ ไอ อ่า
อืมอืม
อันนี้ผมขอยกตัวอย่างก็เพราะว่าแม้ว่าต่วยตูนจะเน้นกลุ่มผู้อ่านอาวุโส
ครับ
แต่ว่าคอลัมน์ของเราเนี่ยมีทั้งเรื่องเก่าเรื่องย้อนยุคและก็เรื่องที่ทันสมัย อย่างเช่นเรื่องนี้รู้ทัน เอ ไอ ท่านผู้เขียนท่านก็ได้เล่าถึง มุมมองเกี่ยวกับ เอ ไอ ต่างๆ แม้กระทั่งที่ฮิตกันอยู่ตอนนี้ก็อย่างเช่น การใช้ เอ ไอ สร้างภาพ รูปภาพขึ้นมาที่เหมือนของจริงมาก
อืม
ซึ่งบางทีก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดสับสนว่าเอ้ย เนี่ยมีรูปเป็นหลักฐาน แต่ว่า
อืมอืม
จริงๆแล้วมันคือรูปที่ถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งหลายๆคนก็จะมองว่าเนี่ยรุ่นอาวุโสเนี่ยจะต้องโดนหลอกเพราะเรื่องเหล่านี้
อืมอืม
แต่ว่าท่านผู้เขียนเนี่ย ไม่ใช่แค่เล่าเพื่อเตือนเฉยๆ แต่ผู้เขียนเนี่ยแนะนำกระทั่งว่าเอ้ยถ้าอยากทำภาพ จาก เอ ไอ เนี่ยทำยังไงใช้แอปพลิเคชันไหนแล้วมีวิธีการยังไงสอนให้ทำได้ด้วย ซึ่ง ถ้าท่านผู้อ่านอ่านแล้ว ก็ไม่ตกยุคไม่ตกสมัยแน่นอนครับ
ครับ น่าสนใจมากเลยผมเล่าให้ฟังว่าทุกวันนี้เราหนีโทรศัพท์มือถือไม่พ้น ผมเห็นใน YouTube มีภาพของผู้มีชื่อเสียงนะครับเจาะจงไปเลยก็คือ วงการตลาดหุ้น ที่ออกมาพูด ว่าเขาได้เปิดหลักสูตรพิเศษอะไรก็ว่ากันไปฟรีนะให้กดเข้าไปดู แต่ผมรู้สึกผิดสังเกต สงสัยในใจแต่ก็ไม่กล้าที่จะ วิจารณ์อะไรออกไปเดี๋ยวจะเสียหายผมสงสัยว่าเป็น เอ ไอ หรือเปล่า แปลกดีเพราะฉะนั้นต้องไปหาอ่านเลยนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะตกเป็นเหยื่ออ้าวล่ะครับเรื่องนี้น่าสนใจมากเรื่องอื่นละครับ
ครับ เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเรื่องที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์สูงมาก ขอยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งเรื่องประสบการณ์ลี้ลับในป่าสวนผึ้งอ่ะเรามามุมไสยศาสตร์เลยแสดงให้เห็นว่าในใช่ครับในต่วยตูนเนี่ยมีทั้งเรื่องที่เป็นวิทยาศาสตร์เป็นไสยศาสตร์ก็มีเรื่องนี้เขียนโดยคุณทกลชัยอุตรนาทีนะครับซึ่งท่านท่านได้เล่าเรื่องในอดีตซึ่งในปัจจุเอ่อซึ่งในอดีตเนี่ยท่านเคยทำงานที่เหมืองแร่
สายมู อืม
ในอำเภอสวนผึ้งในยุคที่ยังเป็นป่าดิบดงดำเป็นดินแดนรกร้างห่างไกลและท่านก็ได้ไปเจอประสบการณ์ลี้ลับเกี่ยวกับพวกชนเผ่าซึ่งอยู่
ครับ อืม
เอ่อเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับซึ่งอยู่ในตะเข็บชายแดน
ครับ
แล้วก็ได้นำประสบการณ์จริงที่ตัวท่านได้พบได้เจอมาเอง แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังครับ
อืม เป็นเรื่องอ่านแล้วขนลุกไหมครับ
ก็จัดว่ามีความน่ากลัวมีความแปลก เป็นเรื่องที่เอ่อ ยากที่คนทั่วไปจะได้เจอครับ
ครับอ่าเรื่องนี้พอฟังแล้วอ่าจากวิทยาศาสตร์ก็มาเรื่องของความเชื่อนะฮะเรื่องอื่นละครับยังมีเวลาช่วยเอายก เรื่องที่น่าสนใจมาแนะนำครับ
ครับแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับอาหารก็มีครับ ซึ่งชื่อเรื่องอาจจะฟังแสลงหูนิดนึงครับ
อืม
เรื่องกะหรี่นานาชาติ แต่กะหรี่ในที่นี้หมายถึงแกงกะหรี่นะครับ
แรง อ่าฮะ
อ่า ซึ่งท่านผู้เขียนเนี่ยคือคุณพัฒน์พันพงศ์ซึ่งจริงๆแล้วท่านเป็นนายทหารอ่า
อืม
เป็นนายทหารเรือ
ครับ
แต่ว่ามีความเชี่ยวชาญเรื่องอาหารเป็นอย่างสูง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ ซึ่งท่านนี้จริงๆแล้วก็คุณอาบัญชรก็น่าจะรู้จักดีแล้วก็เคยมาออก
รู้จักคุ้นเคยกัน
รายการรักเมืองไทยด้วย
ครับครับครับ
ท่านได้ยกตัวอย่าง แกงกะหรี่ ซึ่งมีที่มาจากอินเดียแล้วก็แพร่หลายไปในหลายๆประเทศ
อืม อืม
ทั้ง ในประเทศไทย หรือเป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่นซึ่งก็ไปอีกทิศทางนึงเลยหรือเป็นแกงกะหรี่ที่อยู่ในอินโดนีเซียในมาเลเซีย
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
หรือแม้แต่ ฝรั่งยุโรปก็รับอิทธิพลของแกงชนิดนี้ไป
อืม ใช่ใช่ใช่
ท่านได้อธิบายถึงความแตกต่างของแกงกะหรี่ในแต่ละอารยธรรมในแต่ละภูมิภาคความแตกต่างของเครื่องปรุงความ
อืม
แตกต่างของรสนิยม อันเนี้ย หมายความว่าเรื่องที่ท่านเขียนไม่ใช่แค่เล่าเรื่องอาหารเฉยๆ
อืมอืม
แต่ท่านเล่าถึงการเดินทางของวัฒนธรรมทางเอ่อเกี่ยวกับการกินของมนุษยชาติซึ่งแพร่หลายใช้เวลาผ่านมาน่าจะหลายร้อยปีทำให้อาหารชนิดหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
ไปเติบโตแล้วก็มีเอกลักษณ์ของตนเองในแต่ละภูมิภาคครับ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องของอาหารเนี่ยนะฮะ อ่าหลายเรื่องไม่น่าเชื่อทีเดียว ท่านผู้ชมคุ้นเคยกับ ยุคหนึ่งที่ตะวันตกฝรั่งออกมาล่าอาณานิคมโดยเฉพาะแถวแถวบ้านเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ทั้งโปรตุเกสทั้ง อังกฤษและหลายชาติเนี่ย ผมอ่านดูแล้วผมแทบตกเก้าอี้เลยครับว่า เหตุผลสำคัญที่มาล่าอาณานิคมเนี่ยมายึดครองดินแดนเพราะว่าต้องการเครื่องเทศครับ แน่นอนครับผงกะหรี่นะฮะก็คงเป็นส่วนหนึ่งของ ความต้องการที่จะล่าอาณานิคม สนุกครับแต่พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ รบกวนท่านบก.เก่งคุณประลองพลเพียงบางอย่างแนะนำเรื่องน่าสนใจจาก ต่วยตูน Pocket Magazine ประจำเดือนเมษายนนี้ครับเชิญครับ
ครับเรื่องน่าสนใจจริงๆแล้วมีอีกเยอะเรื่องเลยครับแต่ว่าเวลาของรายการน่าจะไม่เพียงพอ
ครับ
งั้นผมขอแนะนำเรื่องชุดกว่าจะเป็นนายร้อยเขียนโดยพลเอกบัญชรชวาลศิลป์ครับ
อ่า
ซึ่งในฉบับนี้ คุณอาบัญชรกำลังเล่าถึงสมัยที่ ท่านยังเป็นนักเรียนอยู่ ยังเป็นนักเรียนทหารนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ เดินทางไปกับเรือนะครับแล้วก็ไปจอดที่สงขลาแล้วก็ไป ไปสำรวจตรวจตา ตลาดการค้าของที่นั่นทั้งในสงขลาหาดใหญ่แล้วก็ประดังเบซาด้วยครับ
ครับ
แต่ว่าเรื่องจะสนุกสนานขนาดไหนจะเล่าให้คุณอาฟังคุณอาก็ทราบดีอยู่แล้วดังนั้นขอเชิญชวนผู้อ่านครับ
ครับ
ว่าให้ ลอง หามาอ่านกันดูครับจะได้เห็นผลงานเขียนของ ท่านพลเอกบัญชรซึ่งก็ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นนักเขียนมือฉมังครับผม
<laughs> ขอบพระคุณครับขอบคุณที่แนะนำนะฮะเอา เวลาเรามีน้อยเรื่องอื่นแล้วครับมีอะไรอีกนอกจากเรื่องของผมละ
อ่า ถ้านายทหารอีกท่านหนึ่งมีท่านที่ใช้นามปากกาว่าพันธิวาครับซึ่งท่านใช้นามปากกาผมก็จะไม่ขอบอกชื่อจริงท่านละกัน
โอ้โห ครับ ครับ
ท่านได้เขียนเรื่องชุดทหารเรือมาแล้วในตอนทหารเรือบินได้ครับ ทหารเรือบินได้ก็หมายถึงว่าการที่กองทัพเรือเนี่ยมีการใช้เครื่องบินใช้เฮลิคอปเตอร์ของตนเองอ่าเป็นเป็นของกองทัพเรือ
อืม อืม
แต่ว่า
อืม
เป็นเรื่องเมื่อยุคที่สมัย ท่านยัง ยังทำงานอยู่ยังหนุ่มอยู่ซึ่งท่านก็น่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณอาบัญชรนี่แหละดังนั้นมันก็ต้องเป็นเรื่องที่ย้อนไปหลายสิบปีแล้ว
อืม ครับ ครับ
ท่านผู้อ่านก็จะได้เห็นถึง ความ เป็นมาเป็นไปของกองทัพเรือในอดีต
อืม
ซึ่งท่านเล่าเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นสารคดีแบบทื่อๆตรงๆหรอกครับแต่ท่านเล่าจากมุมมองประสบการณ์ของคนทำงานก็จะมีความสนุกสนานและท่านก็มีอารมณ์ขันเยอะนะครับในการเขียนเรื่อง
ครับ ครับ นักเขียนทีมต่วยตูนเนี่ยนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ซึ่งเป็นมาตั้งแต่ยุค พี่ต่วยคุณวาทินปิ่นเฉลียวละ ก็คือสนุกด้วยแล้วก็มีสาระเพราะฉะนั้น ผมคิดว่านี่เป็นจุดเด่นคือไม่ใช่แต่สนุกอย่างเดียว นะฮะสนุกอย่างเดียวก็มีหลายเล่มให้อ่านนะฮะของสำนักพิมพ์ต่างๆแต่ว่าเฉพาะของต่วยตูนเนี่ยจะมีเรื่องประวัติศาสตร์นะมีเรื่องตำนานนะฮะ แถมมาซึ่งไม่หนัก แล้วก็บวกกับนักเขียนแต่ละคน นะฮะอารมณ์ดีมีมุกมีหยอดโน่นหยอดนี่ ยังคงสโลแกนนี้อยู่มั้งการเมืองไม่ยุ่งการมุ้งไม่เกี่ยวเอาแต่ขำลูกเดียวอะไรทำนองนี้พี่ต่วยพร่ำสอนพวกผมตั้งแต่ สมัยมาเขียนให้ใหม่ๆสามสิบกว่าปีที่แล้วยังเหมือนเดิมไหมครับ
ก็ยังเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าในยุคหลังแล้วก็อาจจะผ่อนคลายนิดหน่อยคือแต่แต่เฉียดเฉียดหยิกแก้มหยอกได้ไม่น่าเกลียดครับ
อ่า ครับ
แต่ว่าอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์หรือไปลงลึกเรื่องเหล่านี้เพราะว่ามันจะไม่ค่อยขำแล้วแต่ถ้าหยอกหยอกกันก็ขำ
ครับ ครับ
ได้ครับ
ครับครับวันนี้ด้วยเวลาที่มีอยู่แค่นี้ก็แนะนำต่วยตูน อ่า Pocket Magazine เล่มเล่ม Pocket Book นะฮะเล่มเล็กๆที่เราคุ้นตาแต่ยังมีอีกเล่มหนึ่งครับ คราวหน้ารบกวนบก.เก่งมาเล่าต่วยตูนพิเศษ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักผมเองก็เพิ่งรู้จักเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง วันนี้ขอบพระคุณ คุณประลองพลเพียงบางยางบก.มัดบก.ต่วยตูนครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ แล้วก็
ขอบพระคุณครับ
ขออนุญาตลาท่านผู้ชมครับ